ยายถมกินคนเดียว
แม่เกี่ยวแล้วค่ะ
ยายแดงรู้ไหมเมื่อวานเนี่ยผมจะไปหาหมอกิจทอง ไปถึงบ้านฉางหมอกิจทองปิดโอ๊ยไม่ไปหาก็ได้ซื้อเบียร์กินก็ได้
แม่เกี่ยวแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนน้ำอ้อยมาหอดก่อนหมู่เลยดิน้ำอ้อยจะพาทุกคนไปแปลงนาข้าวนะดูคุณนายแม่พร้อมไหมแม่ คุณยายแม่พร้อมแล้วนะคะไปเลยค่ะ แม่เราพร้อมแล้วพี่น้องเรานัดกันนะ
เพิ่นเด้อหมาที่สิบ่มี
ย่างไปก่อนแม่โอ้ยตะไคร้ค่ะทุกคน
ใส่งาม
ซุ่มส้นค่ะน้องวายโซมเนาะ เพิ่นสิมีทีปลูกผักปลูกข้าวปลูกตะไคร้ค่ะพี่น้องพาคุณนายแม่เดินชม
เก็บผักขานี่บ่จัก
ซีแมนแม่เก็บผักคาใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง น้องอ้อยพากินพาเราเอียนทวิสวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกคนเนาะจ้าเช้าแล้วนะทุกคนน้ำอ้อยพาแม่มาเลาะเกี่ยวเขาค่ะพี่น้องยังหาแปลงเขาบ่พออยู่เด้ พาแม่เดินไปก่อนนะเพราะว่าน้ำอ้อยกับแม่มาเป็นคนแรก <laughs> เราดูก่อนนะว่าแบงข้าวอยู่ตรงไหนนะทุกคน สวนเยอะมากนะ
ป่าหน่อไม้ทั้งนั้นเลย
หน่อไม้ป๊า ดงามๆเลย
โอ้ยคืองาม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิตัดให้ไหมค่ะสิเอา
เดี๋ยวจะตัดใหม่ค่อยจะเอา
หน่อไม้ป้าให้เด้อทุกคน ชะอมปลา
ตลาดนัดตรงนี้สิแยก
จ้ะ นี่คือนาข้าวนะทุกคนนาข้าวซุ่มซ่นเนาะแต่ว่าล้มหมดแล้วนะเจ๊ต้อยติดธุระงานศพคุณพ่อเนาะทุกคนก็เลยเดี๋ยวมาเกี่ยวที่หลังค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะชุมชนนี้ก็คือแบบ อบอุ่นมากเอาไปสิภาพไปเบิ้ง สิแม่น แล้วเราก็มาดูกันเนาะน้องวายโซมแปลงผักแปลงหญ้าบักหลายเลยดิ บ่อึดอยากอึดกินเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ได้หน่อไม้แล้วนะเนาะแม่ก็สิไปแกงหน่อไม้กิน ไปดูก่อนนะ
ยา
มองนี่ละงามสุดละแม่เฮา โอ้สวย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 
ที่พระเจ้าผู้ที่จังสี่กันหลาย
นาข้าว คุณนายแม่มาชมข้าวนะทุกคน เบิ่งงามหลายรอประธานเด้อ
คนห่วงเขาก็
ประธานยังไม่มานะน้ำอ้อยกับแม่มาถึงแล้วนะทุก ค่อยพร้อมเป็นชาวนานะ <laughs> นาข้าวสวยๆค่ะทุกคน
ก็ไม่ดีสาได้โน่นเดียว
สวยนะ บรรยากาศทุ่งเขา ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮ็ดปีเนาะแม่ยายมาสิพาพี่น้องมาเลาะทั้งพี่ แม่ทายอีกว่ายังมาพี่พาแม่ไปถ่ายรูป ว้าวไปค่ะทุกคนแม่ใส่สีเหลืองนะวันนี้นะรอทุกคนมา
กระเป๋าหลุม
ต้องบอกแม่ แดดออกแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นมาซุ่มกันแล้วเด้อ รอประธานเนาะเพิ่นติดธุระค่ะ อากาศดี แม่ก็บ่ได้เอาเกี้ยวมาเด้พี่น้อง อีกก่อนเลาะก่อน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 8 โมงจะครึ่งแล้วนะ 8 โมงจะครึ่ง แม่นั่งซุ่มกันกับหมู่น้อยย่างออกก่อน ถ้าเกิดมื้อวันที่5มาเกี่ยวก็สิทันอยู่เดะค่ะ เพราะว่าฝนตกเพิ่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวเนาะ ก็เลยเลื่อนเป็นมาเกี่ยวมื้อนี้ มื้อนี้คือวันที่11ค่ะ วันที่11ค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ข้าวล้มเบิดแล้วเดะ มันก็สิมีหม้องงามอยู่ที่น้อยไปถ่าย ผีเสื้อสีขาวเด้ งามบ่ สวยๆอะ อุดมสมบูรณ์แรงเด้อ น้องอ้อยจอดรถไกลเติบอยู่ค่ะ ค่ะก็บ่อึดบ่อยากเดะ ถ้าเพิ่นมาน้องอ้อยก็พาพี่น้องชมก่อน ไว้สั่งอันนั้นเพิ่นไว้ สั่งผักข่าได้หน่อไม้ละเด้ สิไปแกงหน่อไม้เด้ เกี่ยวข้าวยังไงได้หน่อไม้ <laughs> ฮ่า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  ว่าสิซื้อป้าแล้วบ่ให้ซื้อเนาะ เพิ่นให้ฟรีเนาะ ดูบรรยากาศ ข้าวก็ล่มค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วมันก็ออกฮวงใหม่ล่ะเดะ เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวตอนที่ว่าข้าวตั้งเนาะ ก็สิงามแรงเดะ เกี่ยวออกบ่ทันค่ะพี่น้อง แดดออกแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นมาซุ่มกันแล้วเด้อ รอประธานเนาะ เพิ่นติดธุระค่ะ อากาศดี แม่ก็บ่ได้เอาเกี่ยวมาเด้พี่น้อง เอาอีกก่อน เลาะก่อน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 8 โมงจะครึ่งแล้วนะ 8 โมงจะครึ่งแล้ว แม่นั่งซุ่มกันกับหมู่น้อยย่างออกก่อน ถ้าเกิดมื้อวันที่5มาเกี่ยวก็สิทันอยู่เดะค่ะ เพราะว่าฝนตกเพิ่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวเนาะ ก็เลยเลื่อนเป็นมาเกี่ยวมื้อนี้ มื้อนี้คือวันที่11ค่ะ วันที่11ค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ข้าวล้มเบิดแล้วเดะ มันก็สิมีหม้องงามอยู่ที่น้อยไปถ่าย ผีเสื้อสีขาวเด้ งามบ่ สวยๆอะ อุดมสมบูรณ์แรงเด้อ น้องอ้อยจอดรถไกลเติบอยู่ค่ะ ค่ะก็บ่อึดบ่อยากเดะ ถ้าเพิ่นมาน้องอ้อยก็พาพี่น้องชมก่อน ไว้สั่งอันนั้นเพิ่นไว้ สั่งผักข่าได้หน่อไม้ละเด้ สิไปแกงหน่อไม้เด้ เกี่ยวข้าวยังไงได้หน่อไม้ <laughs> ฮ่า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  ว่าสิซื้อป้าแล้วบ่ให้ซื้อเนาะ เพิ่นให้ฟรีเนาะ ดูบรรยากาศ ข้าวก็ล่มค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วมันก็ออกฮวงใหม่ล่ะเดะ เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวตอนที่ว่าข้าวตั้งเนาะ ก็สิงามแรงเดะ เกี่ยวออกบ่ทันค่ะพี่น้อง ตรงนี้เกี่ยวเสร็จแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็มัด แล้วก็จะไปตาก ฮ้อนแดดเด้อพี่น้องน้อยจะพาไปดูตากข้าว ตากข้าวไว้นี่ก่อนเด้อให้มันแห้งแล้วเพิ่นก็จั่งสิเก็บเด้ ตากสมัยใหม่มัดก่อนแล้วตากเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็สิบ่มีเวลาโดนปานใดเด้ ข้าวนาสวยๆ
เออ
หอบข้าว
แล้วไปนานเหลือเกิน
แล้วก็นั่งซ้อมีแห้งค่ะพี่น้องเป็นตากล้องให้ประธานชุมชนนะคะเจ๊ต้อยคนเก่งของเฮาเนาะค่ะต้อยฝากช่องต้อยพากินพาเลาะ eat and travel เด้อค่ะ อันนี้เป็นชุมชนหนองไวซูมค่ะ พี่น้อง เกี่ยวทุกปีหันละนะไว้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย